ผมได้ทดลองกินคลีนอย่างเดียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสองเดือน แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผลลัพธ์ก็จากเอวสามสิบสามเหลือแบบยี่สิบเก้าภายในสองเดือนอย่างเงี้ยครับ ผมไม่เคยใส่หมวกแบบนี้เลย นี่คือเป็นที่แรกที่ผมได้ใส่หมวกแบบนี้ครับ อืม ครับ น่ารักครับ
ไหนน่ารักให้ดูหน่อยที
ไปดูใน madan.fun ครับ ก่อนไปพบกับผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe madan.fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมจา พชรนะครับ และนี่คือ Five Facts About จาครับ เรื่องแรกนะฮะ ผมไม่เคยใส่หมวกแบบนี้เลย นี่คือเป็นที่แรกที่ผมได้ใส่หมวกแบบนี้ครับ อืม ครับ น่ารักครับ
แล้วเต็มใจไหม
เต็มใจครับ เต็มใจ เต็มใจ ทำสิ่งนี้ไม่เคยทำเลย น่ารักเลย
อ่าไหนน่ารักให้ดูหน่อยที
ไปดูใน madan.fun ครับ <laughs> ข้อที่สองนะครับ อ๋อ ได้ไปเข้าออนเซ็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นครับ ได้ไปทดลองเข้า แต่เกือบเข้าผิด เกือบเข้าผิดแล้วกัน เกือบไปเข้าของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แต่ดีที่เอะใจแล้วก็เพื่อนออกมาถามว่า เออ นี่ไม่ใช่ของผู้ชายนะ ผู้ชายเข้าไม่ได้อะไรแบบนี้ครับ ก็ถือว่าแคล้วคลาดไปครับ ข้อที่สาม ผมได้เลี้ยงนก นกชื่อซานโชครับ เป็นนก cockatiel แล้วก็ผมจะสอนให้มันร้องเพลงที่ผมชอบอะไรเงี้ย ล่าสุดก็เป็นร้องเพลงคุกกี้อะไรเงี้ยครับ มันก็ร้องได้ละ
คุกกี้ยังไงนะ
คุกกี้ คุกกี้ แล้วมันก็ทำคออย่างเงี้ย แล้วก็คุกกุ๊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 กใช่ไหม ประมาณนั้นแหละฮะ มัน
คนสอนคือ
แต่ผมไม่ได้สอนหรอก ผมแค่เปิด YouTube แล้วก็วางไว้ ผมก็ไปข้างนอก <laughs> มันก็จำเองครับ นกนกเก่ง
แล้วพอเรากลับบ้านไปมันก็คุกกี้
ใช่ มันก็ร้องอย่างเงี้ยทุกทั้งวันครับ มันมี มันก็มี มีเพื่อนมาเกาะที่หน้าต่าง มันก็ร้องให้เพื่อนฟัง ผมได้ทดลองกินคลีนอย่างเดียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสองเดือน แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ จากที่ไม่เคยทำเลย จากที่แบบกลัวแบบว่าก็มาคุมอาหารอะไรเงี้ย ก็ทดลองแบบทำแบบสุดทาง ผลลัพธ์ก็จากเอวสามสิบสามเหลือแบบยี่สิบเก้าภายในสองเดือนอย่างเงี้ยครับ ข้อสุดท้ายคือผมมาเปิดร้านขายโกโก้เป็นร้านขนมหวานอะไรเงี้ยครับ แล้วเวลาผมไปร้านอ่ะ ผมเจอลูกค้าผมจะชอบแถม แถมอะไรต่างๆอะไรเงี้ย จนกลัวหุ้นส่วนรู้ แต่ว่าหุ้นส่วนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมแถมไปเยอะมาก ตอน ตอนนี้น่าจะ น่าจะรู้แล้วก็ขอโทษนะครับ ก็แถมให้ลูกค้าเฉยครับ และนี่คือ Five Facts About จาครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe madan.fun ด้วยนะครับ